สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราเมืองไทยน่าจะประมาณ จากโมงประมาณ
ตีสอง
ห้าทุ่มบ่
ไม่ตีสองกว่าโอ้ยสองครึ่ง
ตีสองบ่ตีสองแล้วนะคะ ก็ทักทายทั้งที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากถึงพี่น้องชาวออสโลนอร์เวย์นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงเราเจอกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สาวแย้เจติยาก็กำลังโชว์นะคะ เพลงม่วนๆให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ ในนอร์เวย์ให้กับทุกคนได้ชมได้ฟังกันอยู่นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ ตายกับไพกำลังติดตามไปสมทบค่ะ